ครับคือพระหายากราคากลางไม่มี อันนี้หนึ่งเรื่องนะครับแล้วก็อันนี้อีกการดูพระโดยการตำหนิ คุณรู้ไหมครับมันทำให้พระเนี่ยแท้ๆเนี่ยถูกตีเก๊ไปเยอะมาก วันนี้ ผมได้พระปิดตาชุดนี้มา เมื่อดูนะ ครับวันนี้ผมได้พระปิดตาชุดนี้มา อันนี้เป็นปิดตา หลวงปู่โต๊ะ เป็นพระหลวงปู่โต๊ะปี36ปี36อันนี้เห็นไหมครับแต่ถ้าเกิดของเก๊มันจะมีรอย ปาดคัตเตอร์ตุยๆขึ้นมาอันนี้เป็นเหรียญ พ่ออินอันนี้เป็นเหรียญพ่อแดงโพธาราม คล้ายๆกันแต่คนละหลวงพ่อนะอันนี้พระครูวินัยธรรมอิน อันนี้พระครูธรรมเสนานี เห็นไหมครับซึ่งแม้กระทั่งคนละวัดแต่คุณเห็นไหมหลังหูอ่ะ มันจะมีรอยตุยๆไม่เรียบร้อยเหมือนกันเลย เนี่ย แล้วรูเจาะจะใหญ่ ซึ่งมันจะต่างจากเหรียญแท้ เหรียญแท้เนี่ยเห็นไหม รูเจาะเล็ก เจาะทีเดียวไม่มีรอย ตุยๆหลังเหรียญเพราะแผ่นโลหะเรียบแล้วก็เจาะรูทีเดียว ก็ไหลทำดี เห็นไหมตำหนิมีหมด เนี่ยอันนี้เขาเรียกงานเก๊ปราบเซียนถ้าคุณจำตำหนิคุณก็โดนแต่ถ้าเกิดว่าคุณรู้ว่าร่องรอยหลังหูเนี่ยมันไม่ใช่ตำหนิไงแต่แบบนี้มันมีไม่ได้คุณก็จะไม่โดนงานเก๊อ่ะพระหลวงปู่โต๊ะเนี่ย ผมจะต้องบอกแบบนี้นะครับว่า ผมเคยได้เหรียญนวะปู่โต๊ะซึ่งเขาบอกสายตรงบอกไม่เคยเห็นไม่มีสร้าง แล้วเมื่อเหรียญมันแท้ดูง่ายอ่ะคุณจะทำยังไงอ่ะ แต่สุดท้ายก็มีคนแข็งแรงซื้อผมไปตอนนี้ผมประกาศซื้อกลับให้กำไรเท่าตัวไม่รู้เขาจะขายผมหรือเปล่า กับอันนี้ คุณดูนะ แอดมิน เรียกไอ้เจ้าโอมมาช่วยงานพี่หน่อย เรียกเข้ามาช่วยงานพี่แป๊บนึง วันนี้ต้องการแรงงาน อันนี้คือพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะ
ต้นโอหรือโอมนะคะ
โอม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  พระเนี่ยแน่นอนครับคุณสบายใจเพราะอะไร เพราะพระมันเป็นพระที่ยังไม่แพง เห็นไหมเนี่ยเดิมๆเลยเป็นพระยังไม่แพง คุณจะเห็นอันนี้ตัวหนังสือชัด อันนี้ตัวหนังสือซ้อนหนังสือขยับ แท้กับเก๊ไหม สิ่งที่ผมอยากจะให้คุณเห็นวันนี้ก็คือว่า ถ้าคุณจำตำหนิ พระเนื้อผง คุณก็หลอนเนี่ย ตะกั่วถ้าเป็นแฟนเพจผมดูง่ายเลย นะ เห็นไหมครับอันนี้ปั๊มขยื่น อันนี้ปั๊มไม่ขยื่น อันนี้ อันไหนแท้อันไหนเก๊ หลวงพ่อเจริญวัดไผ่ล้อมราชบุรีสายไหนผมไม่เข้าใจคำถามครับนะ ตะกั่วโดนเทียนละลายใส่จะดูความเก่าได้ไหม นะครับง่ายๆครับตัวคุณนะ ถูกแป้งป้ายหน้า คุณดูยังไงให้เป็นตัวคนนะง่ายๆ ผมให้ดูง่ายๆ พระสามองค์เหมือนกันไหม คีบปิ้น ปิ้นน้อย ไม่ปิ้น มีรอย ตรงนี้ อันนี้ไม่มีอันนี้ไม่มี เนี่ยอันนี้มีรอยตรงนี้ อันนี้ไม่มี อันนี้ไม่มี อันนี้ปิ้นเยอะมาดูตำหนิข้างหน้า นี่ แกะอันนี้ให้พี่นิดนึงแกะอันนี้ให้พี่สัก10 องค์เรียงใส่ถาดสวยๆ ให้พี่หน่อย เห็นไหมครับ งานอ่ะพระเนื้อผงอ่ะ สิ่งที่มันเป็นตำหนิอ่ะมันไม่เหมือนกันตลอดนี่ขนาดใช้เครื่องมือที่เสถียรนะครับ อ่ะองค์นี้เข่าบี้ องค์นี้เข่าไม่บี้ องค์นี้เข่าไม่บี้ องค์นี้มีเส้นแตกตรงปลายมือ องค์นี้โค้ง ผมจะให้คุณส่องดูเลย แล้วผมจะเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นคุณฟังนะ นิ้วโค้ง โค้งทุกนิ้ว มีเส้นแตกปลายนิ้วนาง ผมจะบอกก่อนว่า เนี่ย ให้คุณดู ตำหนิพระผงเนี่ยนี่ผมแค่3องค์ให้ผมหยิบมา10องค์มันก็ไม่เหมือนกันผมเคยซื้อ หลวงปู่โต๊ะปลดหนี้ผมซื้อองค์ละ100,000 กว่าบาท หลวงปู่โต๊ะเนี่ยเขาจะดูที่นิ้วเนี่ย มีขีด จะดูที่นิ้วเนี่ยมีขีดขึ้นไป คุณเชื่อป่ะ พระที่ผมซื้อมา100,000 กว่าบาท แล้วเป็นพระที่เขาทำบุญมาจากวัดด้วยนะ พระปู่โต๊ะทุกอย่างบ้านเขาแท้หมด ไอองค์ที่ผมได้มานิ้วไม่มีขีด ชัดด้วย ถูกตีเก๊ผมก็เก๊เก๊ช่างอ่ะ ไม่ต้องไปซีเรียสอ่ะเก๊ก็เก๊พระซื้อมาใช้เนี่ยไม่ได้ซื้อมาขายอย่างเดียว ผมได้เหรียญ กลมเล็กนวะมาเขาบอกไม่เคยเห็นเคยเห็นแต่ทองแดง อ่ะก็ว่ากันไป ผมกำลังจะสื่อสารครับว่า ถ้าวันนี้คุณดูพระโดยการให้ใช้พิมพ์ไม่ใช้ตำหนิเป็นหลัก มันจะต้องมีองค์ที่ถูกตีเก๊ แล้วผมเชื่อว่าพระปู่โต๊ะไม่ได้สร้างน้อยแล้วทุกวันนี้ของแท้ก็ถูกตีเก๊ไปเยอะ อันนี้ผมไม่ได้อุเมหรืออุปโลกผมบอกแบบนี้นะครับ พระเนี่ยเนื้อเดียวกันความเก่าเท่ากันเนี่ย มันเป็นพระแท้ครับ พระผงอ่ะงานกดด้วยแบบเนี้ย นะอย่างเงี้ยเอาเข่าบุ๋มเอา อันนี้เข่าไม่บุ๋มเอา คือบางครั้งอ่ะไอ้ตรรกะการตีพระเก๊โดยไม่เหมือนองค์ที่ตัวเองมีอยู่ในร้าน หรือโดยพิมพ์ไม่เหมือนภาพที่ลงขายกันอยู่ในเว็บไซต์ต่างๆเนี่ย มันใช้มาตรฐานเหรอ เคยย้อนกลับไปหางานเก๊ดูไหม ว่าพระงานเก๊เนี่ย มันมีงานแบบไหนบ้าง บางคนก็บอกว่าเก๊มันมีหลายแบบ นู่นนี่นั่นผมบอกพระเนี่ยมันเนื้อเดียวกันความเก่าเท่ากันมวลสารเดียวกันเนี่ย จะพระผงจะให้มันเป๊ะทุกองค์อ่ะมันเป็นไปไม่ได้ แล้วพระปู่โตสร้างครั้งเดียวไหม พ่อค้าไม่ได้คนที่รับมากับวัดพ่อค้ายิ่งมาเล่นพระ โดยที่เทียบให้เหมือนรูปพระที่ตัวเองเคยมี พิมพ์ใหญ่ด้วย แล้วเรียงให้มันอยู่หน้าเดียวกันเป็นแถวๆเลย เล่นพระเท่าที่รุ่นพี่เคยขายเล่นพระให้ดูให้มันเหมือนรูปที่มีไม่ได้ใช้ความเข้าใจเกี่ยวกับการสร้าง แน่นอนครับคุณก็จะต้องตีพระที่มันเนื้อเหมือนกันแต่พิมพ์เพี้ยนหน่อยเก๊ทุกวันนี้พระมันถึงเหลือน้อยไง และไอ้คนที่เขาทำบุญมาจากวัดไปถูกตีพระเก๊เนี่ยเขายังจะอยากเล่นพระกับพวกเราไหม พอตีแบบนั้นเก๊ ก็มีนิทานว่าเก๊ตั้งแต่อยู่ในตู้หน้าวัด แต่ต้องซื้อจากร้านพวกคุณมีใบรับประกันถึงแท้ พระผงเนี่ยวันนี้ผมเปรียบเทียบให้คุณดูเลย พระยังไม่แพงปัญหาไม่เกิด ลองแพงดิเกิดปัญหาแน่นอน แต่ถ้าเราเล่นพระด้วยความรู้ความเข้าใจคุณเห็นไหมสิ่งที่เหมือนกันคืออะไรเนื้อ ความเก่า วันนี้ผมมีพระหลวงปู่โต๊ะองค์หนึ่ง อ่ะ เฮียแกก็ไปโดนตีเก๊มาอีกอ่ะ ผมก็ไม่รู้วันไหนอ่ะ